สวัสดีครับทุกท่านครับเจอเจอกันอีกหนึ่งคลิปครับหลังจากบักกุดจี เก็บไปแล้วครับ แต้มหนึ่งเป็นนกที่โฉบเข้ามาวืบแล้วเหยียบเลยตัวส่วนตัวที่เขามาร่วม โตนั้น ก็ยังบ่หนีครับแต่อยู่นั่นเนี่ยผมก็ย่างไปมันก็ยังบินหนีผมจะขึ้นไว้อีกนะครับ ผมมั่นใจว่าพุ่มเนี่ย เวลานกกินเนี่ยอิ่มแล้ว ต้องเข้ามาในพุ่มพอเข้ามาในพุ่มก็ถือ บักกุดจีเอิ้นเอาครับ ตอนนี้มันแดดร้อนโดนตอนนี้ประมาณน่าจะเที่ยงครึ่งนะครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงครับผม กับกุดจีครับ นกฝึกหัด อีกตัวหนึ่งครับ ไปครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมเอาไปใส่ไว้พูนนะครับผม ของเก่าก่อนนะครับ เดี๋ยวผมตั้งกล้องครับผม ชึบพูดผมใส่ไว้พูนแล้วครับ ดิ้นนะครับนะดิ้น ตกใจเยอะครับ แต่กระเล่นครับ โอ้นกฝึกครับ เรียบร้อยครับเอาไปไว้หม้องเก่าหมดแล้วครับเดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับพี่น้องครับ แต่ว่าผมก็สิบ่ได้อยู่ไทยนะครับผมสิไป นี่ครับ นี่ครับนี่ ชึบ ชึบ มันมืดเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมครับนี่ เห็นไหมครับเอาไว้หม้องเก่าแล้วนะครับ นั่น ก็ไว้หม้องเก่าแล้วครับบัดนี้ ก็ผมคงสิบ่ได้อยู่ไทยครับเดี๋ยว เดี๋ยวผมต้องไปส่งของครับผมไปส่งเหล็กนี่ครับผมขึ้นเหล็กมากครับพี่น้องครับนี่ นะครับ โอ้ยกล่องซูมตัวนี้พี่น้องบ่เห็นเมื่อกี้ นี่ครับนี่นะครับเหล็กนี่เศษเหล็ก เดี๋ยวผมไปส่งเหล็กก่อนนะครับ อืม ผมว่าแล้วมันต้องมีโตครับ นกถึงนกนกปลา กินเหยื่ออยู่บ่ทันได้ขันแต่ว่าก็มีโตสุดท้ายก็คือความหมานนะครับ แต่ว่าตัวคู่น่ะ บ่เหยียบครับตัวคู่ยังบ่ทันได้เหยียบมีอีกตัวหนึ่งถ้าพี่น้องเบิ่งดีๆมันจะเชิญลงมาเลยเหยียบปั๊บเลย ครับบัดนี้ไม้นี่ผมสิเอาไว้ อ่าผมบอกเมื่อกี้ผมพูดถึงในคลิปที่แล้วนะครับ ไม้นี่ผมสิต่อถิ่มไว้นะครับผม ก็สิต่อถิ่มไว้ก็ หวังว่าคงบ่มีคนมาลักเอาเนาะ ก็เดี๋ยวก็สิต่อถิ่มไว้นะครับบาดกลับมาผมก็สิ จังมาลุ้นกันอีกครับ ว่าบักกุจีสิทำได้บ่ทำบ่ได้ครับไว้ไม้เดิมนี่แหละครับ เมื่อกี้ก็เห็นนกอยู่สองสามตัวนะครับพยายามอยากมาตีบักกุจีอ่ะ เพราะว่านก ลงกินเหยื่อลงกินอาหารแล้วก็ต้องเข้ามาพุ่มนี่ เวลามาขึ้นมาขันมาหยังพอดีผมกลับมาน่าจะประมาณอีกสัก ชั่วโมงหนึ่งนี่แหละครับ โอเคครับทุกท่านครับก็ติดตามกันครับเดี๋ยวผมก็ ต้องไปส่งของก่อนแป๊บหนึ่ง นะครับว่า กุจีจะสามารถทำได้อีกบ่ นะครับ เอาละครับพี่น้องครับผมไปส่งของกลับมาแล้วครับอย่างรวดเร็ว ก็ใช้เวลาประมาณ เกือบชั่วโมงครับไปก็บ่ฮอดหรอกว่าประมาณสี่สิบแปดนาที กลับมาฮอดแล้วครับ สองเมืองนก เอา เดี๋ยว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 รับเครื่องก่อนครับ เอา ผมว่าแม่นพะเนียด เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมใส่ขาตั้งกล้องก่อน ไปพี่น้องบัดนี้ ว่าแม่นมันลั่นไหม แม่นบ่วะ โอ้ลั่นอีหลีครับแต่ว่า แต่ว่านกน้อยบ่มาเหยียบ โอ้เพนียดลั่นครับ เพนียดลั่น เดี๋ยวนะ ยังไม่เห็น โอ้เพนียดลั่นครับแต่ว่า เป็นนกอีหยังมาเหยียบวะ เพนียดลั่นครับพี่น้องครับ ที่เราเห็นว่าได้เฝ้ากับบ่ฮู้ว่านกอีหยังมา เพนียดลั่นแต่ว่านั่นเห็นบ่ครับเพนียดลั่น แต่ว่าบ่มีอีหยังอ่ะ บ่มีนกบ่มีอีหยังอ่ะ เนี่ยเป็นนกน้อยป่ะ เนียดลั่นครับ เสียดายอยู่ ก็บ่เป็นหยังครับผมก็ถือว่า คลิปที่แล้ว นกป่าเริ่มคันนะครับเพราะว่ามัน เริ่มบ่ายสองแล้วได้ยินเสียงนกป่าคันแก่พูน แก่บ้านคน ก็ถือว่านะครับ เมื่อกี้คลิปที่แล้วว่าทำสำเร็จครับผม คลิปนี้ว่าสำเร็จครับแต่ว่าเพนียดลั่นนะครับจากตัวยังมาเหยียบนะครับ เอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้าครับผมพี่น้องครับ คลิปนี้ผมวิม่วนไง่กรุ๊บไปแล้วครับผมทุกท่านครับ สวัสดีครับทุกท่านครับผม